Night Slash เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมน้องเหมียว FallDy อีกเช่นเคยและอย่างที่ทุกคนเห็นครับวันนี้คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการรวมอัปเดตใหม่ล่าสุดในวันนี้และรวมถึงกิจกรรมของน้องนิมเฟียด้วยนะเป็น Holowear ทองแท้ 99.99% แซวแซวแซวอ้าวกิจกรรมจะเป็นยังไงวิธีการได้รับอะไรยังไงจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @TheHuntShop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
นะดูในส่วนของท่าพื้นฐานนะท่า sweep อันนี้สวยนะผมบอกเลยนะว่า Holowear นี้มีเอฟเฟกต์เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างเลยครับ Holowear ท่า sweep ครับ เป็นไงดาวสีขาวสวยนะ Baby Doll Eyes ครับ น่ามีเอฟเฟกต์ Auto Attack ก็มีเอฟเฟกต์นะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลย และนี่คือชุดของน้องอีวุยตอนเป็นร่างของนิมเฟียนะที่เป็น Holowear ใหม่นะครับนี่คือแบบสวยตั้งแต่ร่างอีวุยแล้วอ่ะ แล้ว Evolution ครับ โอ้โหไม่ต้องพูดถึง โคตรสวยบอกได้คำเดียวคือโคตรสวยครับคา Mystical Fire ครับ ปิ้วป้าวป้าวปิ้วท่า Draining Kiss และอีกสายหนึ่งครับ ท่า Hyper Voice และตบท้ายด้วยท่า Calm Mind ครับ นี่เวลาใช้งานมีเอฟเฟกต์เกราะด้วยเป็นไงพอหมดปั๊บเกราะหายโคตรสวยโคตรแบบโคตรสวยและตบท้ายด้วยนี่อยู่ใน move ครับ Fairy Frolic ครับผม โคตรสวยจริงๆและยังมีอีกนะครับในส่วนของเอฟเฟกต์ความเอฟเฟกต์วิ่งไวดูนะ นี่คือเอฟเฟกต์วิ่งไวของนิมเฟียใน Holowear นี้นะครับเอฟเฟกต์น็อกครับ อันนี้ดูดีๆนิดนึงนะมันจะไม่ค่อยเอฟเฟกต์มันจะไม่ได้เวอร์มากแต่ว่ามันสวยนะ นี่ครับเอฟเฟกต์น็อกประมาณนี้สวยนะผมมองว่าสวยเลยล่ะแล้วก็มีอีกครับเอฟเฟกต์ในการ dunk นั่นเองครับ แล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปกลับบ้านครับ โคตรสวย นี่คือเอฟเฟกต์ทั้งหมดของนิมเฟียในโฮโลแวร์ใหม่นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากได้น้องอีวุยในชุดใหม่นะ อันดับแรกผมขอบอกก่อนเลย คุณจะต้องมาทำอีเวนต์ในส่วนนี้ครับ ซึ่ง ผมขอบอกก่อนนะครับว่าคุณจะต้องมีเพชรอย่างน้อยนะ 6,000 เป็นขั้นต่ำมา คือผมคำนวณมาแล้วครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อยากได้ชุดน้องนะ แล้วคุณยัดตั้งแต่วันแรกเนี่ย ผมคำนวณในหลักความน่าจะเป็นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,500 เพชรสำหรับคนที่ยัดวันแรกมีประมาณ 7,500 ถือว่าค่อนข้างจะ ถ้าดวงไม่ซวยก็น่าจะได้ครับ แต่ว่าถ้าคุณดวงซวยก็บวกไปหน่อย การันตีเนี่ยดวงซวยสุดก็น่าจะ หลักหมื่นแหละอ่ะก็หมื่นกว่าๆละกัน อันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่า 7,500 เพชรหรือ 8,000 เพชรที่ผมบอกไปเนี่ย มันคือดวงแบบกลางๆเลยนะ สมมุติว่าคุณ ทอยเหรียญ100 ครั้งเนี่ยแล้วให้ออกหัว 50 ครั้งอะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมหัว 50 ครั้งก้อย 50 ครั้งอ่ะถ้าสมมติว่าคุณทอย100 ครั้งอ่ะก็อาจจะเหลื่อมกันบ้าง ทอยสักพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งเนี่ยมันก็จะแบบ 50-50 อันนี้คือแบบความน่าจะเป็นแบบกลางๆนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะทีนี้สำหรับคนที่ยัดวันแรกหรือว่าช่วงแรกๆเลยนะครับก็เตรียมไว้สักประมาณ 8,000 เพชรถ้าดวงไม่ซวยนะสำหรับใครนะครับที่อยากจะรอวันสุดท้ายนะครับเตรียมไว้ประมาณ 5,000 เพชรละกันผมคำนวณไว้อะอยู่ที่ประมาณ 4,500 เพชรอันนี้ผมคำนวณในไลฟ์แล้วนะครับใครสนใจไปดูคำนวณย้อนหลังได้ซึ่งบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอนแต่ผมคำนวณตามหลักทฤษฎีความน่าจะเป็นซึ่งน่าจะไม่ผิดด้วยนะครับส่วนวิธีการนะครับทุกคนไม่ต้องไปดูอะไรพวกนี้ผมจะไม่อธิบาย พวก detail ให้มันยุ่งยากวิธีการสำหรับคนที่ต้องการนะครับที่จะได้ชุดน้องนะครับแนะนำแบบนี้คุณจะต้องเล่นนะครับเล่นโหมดไหนก็ได้ผมแนะนำว่าให้คุณเล่นกับเพื่อน4คนในโหมด quick นะครับแล้วก็ให้กดยอมแพ้ตั้งแต่ประมาณ2นาทีครึ่งใช่ไหมก็ยอมแพ้ได้ก็ยอมแพ้เลยให้มันจบ1รอบครับทุกครั้งที่คุณจบ1รอบนะครับคุณจะได้กล่อง1กล่องแบบนี้ กล่อง1กล่องแบบนี้ ให้คุณทำการเก็บกล่องเนี่ยให้มันเต็มนะเต็มแบบเต็ม5ช่องเลย แบบนึงนะ ให้คุณเก็บกล่องพวกนี้นะครับให้มันเต็ม5ช่องเลยแล้วหลังจากนั้นนะครับคุณก็ทำการอัปเกรดซึ่งไอเทมอัปเกรดเนี่ยสามารถซื้อได้ใบละ50เพชรมีซื้อในร้านค้าหรือว่าจะมากดซื้อตรงนี้ก็ได้ครับให้คุณทำการอัปเกรดกล่องทั้งหมดให้เป็นเกรด4กล่องเนี่ยจะมี4เกรด1 2 3 4อันนี้คือกล่องเกรด1นะอันนี้คือกล่องเกรด2กล่องเกรด3เนี่ย ผมอาจจะหาให้ดูไม่ได้ต้องขออภัยด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะยัด ในวันแรกนะผมแนะนำว่าคุณต้องทำการอัปเกรดกล่องเป็นเกรด4แล้วค่อยเปิดนะครับเวลาอัปเกรดนะครับจากเกรด1ไปเกรด4ใช้150เพชรเกรด2ไปเกรด4ใช้100เพชรเกรด3ไปเกรด4ใช้50เพชรเวลาเปิดกล่องให้เปิดกล่องเกรด4เท่านั้นซึ่งจะใช้144เพชรในการเปิดนะครับซึ่งจากการคำนวณสมการที่ผมตั้งเอาไว้นะที่ผมไปคำนวณมากล่องเกรด4 1กล่องเนี่ยจะมีอัตราการได้คูปองอยู่ที่ประมาณ10คูปองต่อ1กล่องพูดง่ายๆคือคุณใช้ประมาณ30กล่องคุณก็น่าจะได้แล้วซันเซสนะเพื่อนผมอะเปิดไป2กล่องกล่องแรกได้8ตั๋วกล่องที่2ได้53ตั๋ว รวมกัน2กล่องมัน60กว่าแล้วอ่ะอันนี้มันคือดวงดีแต่มันก็มีนะพอกล่อง2ดวงดีใช่ไหมเดี๋ยวผมเชื่อว่าเดี๋ยวกล่องหลังๆมันก็ต้องมีกล่องที่แบบได้แค่3ตั๋วอะไรเงี้ยคือ3ตั๋วเนี่ยคือการันตีให้ในกล่องระดับ4อยู่แล้วแต่ว่ามันจะมีความแบบเปอร์เซ็นต์ออกมาอีกว่ามีตั๋วโบนัสอีก5ตั๋วบ้าง10ตั๋วบ้างอะไรแบบนี้ซึ่งผมคำนวณแล้วนะครับว่า โดยเฉลี่ยกล่องเกรด4เท่ากับ10ตั๋วนั่นเองครับอันนี้ผมคำนวณมาแล้วนะสรุปอีกครั้งคร่าวๆใครที่อยากได้ชุดนิมเฟียน้องนะครับให้ทำการอัปเกรดกล่องให้เป็นเกรด4แล้วค่อยเปิดนะครับแต่สำหรับใครที่อยากรอวันสุดท้ายนะครับอัปเกรดกล่องทั้งหมดตรงนี้นะครับให้เป็นเกรด4แล้วปล่อยให้เวลามันไหลไปจนถึงวันสุดท้ายนะครับคุณค่อยทำการเปิดด้วยเพชรเอาเนาะเป็นการยัดแล้วเปิดด้วยเพชรเปิดด้วยเพชรเปิดด้วยเพชรไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้นิมเฟียนั่นเองตรงนี้มี2ทางนะแต่สำหรับสายฟรีอย่าเสียใจไปครับสายฟรีมีโอกาสได้อัตราการออกกล่องระดับ4อยู่ที่ 10% และอัตราการได้ชุดนิมเฟียเลยจากกล่องระดับ4อยู่ที่ 0.02% ถ้าเอาหลักสมการมาคำนวณแล้วผมพูดง่ายๆแบบนี้ช่องว่างตรงนี้นะครับ1ช่องมีโอกาสออกนิมเฟีย1ใน 50,000 ต่อ1ช่อง ถ้าเกิดว่าคุณดวงดีพอและยังมีในส่วนของกิจกรรม Lucky Ice Pop ครับ Lucky Ice Pop อันเนี้ยสำหรับใครที่ดวงดีก็สามารถที่จะได้เหมือนกันนะสามารถกดครั้งเดียวโอกาสออก1ใน 2,380 ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับก็ถ้าคุณโชคดีกดครั้งเดียวก็ออกเลยซึ่งเพื่อนผมอ่ะได้แล้วเพื่อนผมได้แล้วจริง คือได้เลย กดครั้งเดียวออกเลย1ใน 2,380 1ใน 2,400 อ่ะ เฮ้ย ของจริงแต่ถ้าเกิดว่าคุณดวงไม่ดีนะครับผมแนะนำแบบนี้ มันสามารถการันตีได้วิธีการที่คุณจะได้การันตีนะครับนั่นก็คือคุณมาทำอีเวนต์ตรงนี้ซึ่งอีเวนต์ที่จะทำให้คุณได้ไอตั๋วเนี่ยมากพอก็คือการใช้เพชรครับซึ่งถ้าคุณใช้เพชร 8,600 เพชรนะ คุณก็จะ <laughs> ก็เรียกว่า 8,600 เพชรก็ได้150 ใบกด150 ใบก็การันตีรับจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับก็เกมก็คาดเดามาแล้วคือเกมอะคำนวณมาแล้วผมอะคำนวณออกมาว่าประมาณ 7,500 เพชรแหละสำหรับคนที่ ต้องใช้ Aeos Gem ในการที่จะเปิดชุดนิมเฟีย ถ้าดวงเกลือหน่อยก็อาจจะบวกเพิ่มประมาณอย่างดวงซวยสุดก็ประมาณ10,000ใช่ไหมซึ่งมันก็สอดคล้องกับอีเวนต์นี้พอดีเลย ซึ่งผมเชื่อว่าการคำนวณของผมไม่น่าผิดนะครับ อันนี้คือในส่วนของกิจกรรมในชุดแบบชุดนิมเฟียรวมถึงชุดตัวละครสไตล์ elegant ที่เอามาใส่คู่กับน้องนิมเฟียด้วยนั่นเองครับผม ใครสนใจก็ไปจัดกันได้ครับ ส่วนผมเองก็จัดครับ จัดไปไว้ข้างๆ แล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปขอบคุณครับ <laughs> อ้าวมาเพิ่มเติมในส่วนของ Battle Item กันก่อนสักนิดนึงครับ Battle Item มีส่วนในการ buff nerf ครับ เริ่มจากส่วนที่ nerf ก่อนดีกว่า X Attack ครับ ระยะเวลาลดลง 5 วิจาก 8 วิเหลือ 7.5 วินะครับ ระยะเวลาแสดงผลนะ และ Eject Button ครับ cooldown เพิ่มขึ้นครับ จาก 75 วิเป็น 80 วิครับ แต่มันก็มี buff เหมือนกันนะ Go Getter ครับ ได้ buff ลด cooldown ลงมาเหลือ 60 วินาทีครับ Slow Smoke ลด cooldown ลงมาจาก 40 วิเหลือ 35 วินาที และทางด้านของ Fluffy Tail ครับ cooldown ลดลงมาจาก 25 วินาที เหลือ 22 วินาที และ Battle Item ใหม่ Go Hacker ครับ เมื่อใช้งานนะครับ ใช้งานใส่แป้นของเราจะทำให้การฟื้นฟูเลือดไวขึ้นเป็นเท่า 2 เท่าเลยมั้งผมแบบผมยืนในแป้นเลือดขึ้นถี่มากเลย ผมพูดเลยผมไป test มาแล้ว เดี๋ยวเอาภาพขึ้น ให้ดูด้วย แล้วก็ทำให้ได้เกราะมากขึ้นด้วยนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าใช้กับแป้นฝ่ายตรงข้ามนะ แป้นของฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถฮิวเลือดได้ และไม่สามารถเสกเกราะให้กับเพื่อนได้ด้วยครับ ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นอะทำให้จังหวะที่เราโดนถมแป้น Go Hacker จะสามารถ save เราได้ แต่ว่าถ้าเราไปบุกแป้นฝ่ายตรงข้ามอะ Go Hacker จะทำให้เราโถมแป้นฝ่ายตรงข้ามได้ง่ายขึ้น และ ถ้าเราใช้ Go Hacker นะครับในการลบแป้นฝ่ายตรงข้าม แล้วฝ่ายตรงข้ามใช้ Go Hacker นะครับในการที่จะฮิวแป้นตัวเองกลับมา ถามว่าทำได้ไหมคำตอบคือทำได้ครับ นะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเนี่ยเดี๋ยวทุกคนดูใช่ไหมพอผมใช้ ผมลองแบบ test ก่อนเลย ผมใช้ Go Hacker ฮิวให้แป้นก่อนเลยตอนแรกเลยนะ แบบมีเกราะเลยอะ่ะ แล้วผมก็ให้เพื่อนผมนะครับดรเด๋อเนี่ยก็ใช้ Go Hacker ทำลาย แล้วเพื่อนผมลูนเขาก็ใช้ Go Hacker ฮิวกลับขึ้นมา มันก็กลับขึ้นมาเป็นเวอร์ชั่นแบบที่มีเกราะอัปเกรดมาด้วยครับ ก็เรียกว่าเป็น Battle Item สำหรับการบุกแป้นหรือการแป้นใครใช้ก่อนเสียเปรียบนะ ถ้าใส่มา 2 ฝ่าย แต่วันเนี้ยมีการแข่งขันที่ผ่านมา ก็เรียกได้ว่าพอเอาไปใช้จริงก็แอบใช้ยากอยู่เหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเห็นได้ใช้เป็นช่วงๆแน่นอน เพราะว่าศักยภาพของมันถือว่าสามารถใช้เป็นแผนลับได้เลยนะครับสำหรับ Go Hacker นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่คอยสนับสนุนน้องเหมียว FallDY นะครับ เรียกว่าเราอยู่กับเกม Pokémon Unite กันอย่างยาวนาน แล้วปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 แล้วใช่ไหมปีที่ 2 ปีที่ 3 แล้ว ก็อยู่กันมานานก็หวังว่าเราจะอยู่แบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะ ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ